ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับนายตัวดี channel วันนี้ผมเข้าสวนทุเรียนเพื่อที่จะมา รักษาต้นทุเรียน เนื่องจากว่าต้นทุเรียนมีอาการ เชื้อไฟทอปธอร่าหรือภาษาชาวสวนเรียกว่าราสีชมพู วันนี้จะมาทำการทายานะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้ทำคลิปเพื่อที่จะ ให้ เพื่อนๆ ได้รับชมกันว่าการรักษาโรคไฟทอปธอร่าหรือว่าราสีชมพูในสวนทุเรียนนั้นทำยังไง ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวมา ให้ดูกันว่าเชื้อรานั้นเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ เนี่ยนะเห็นไหมครับเนี่ย ราสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ทายาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นตัวยาก็จะเป็นสีชมพูเงี้ยครับ เนี่ยต้นที่มันเน่ามันก็จะเป็นนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ยังไม่ได้ทายาดีกว่า อันนี้ ราสีชมพูเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็ ให้ดูความเสียหายก่อน ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยนะ นี่คือนี่บาดแผล จากการรักษานะครับเนี่ย เวลาหายแล้วต้นทุเรียนเราจะเป็นเงี้ย เนี่ยถ้าเราไม่รักษาต้นก็จะตายนะครับเนี่ย ดีว่ารักษาหายครับ ราสีชมพูอันนั้นน่ะเชื้อราไฟทอปธอร่าเนี่ยมันจริงแล้ว มันเกิดจาก ความชื้น อันดับแรกเลยคือการปลูกทุเรียนของเราเราต้อง ไม่ปลูกทุเรียนให้ทึบเกินไป การแต่งกิ่งนี่ก็สำคัญ แต่ต้องทำต้นให้ทำสวนให้โล่งให้โปร่งนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหม เนี่ยขนาดเนี้ยสวนโล่งโปร่งเห็นไหมครับ ก็ยังมีเชื้อราเพราะว่า สาเหตุสำคัญเลย ฮอร์โมนที่เราใช้กันครับ ฮอร์โมนที่เราใช้กันฮอร์โมนน้ำดำที่เราใช้กันอ่ะ ส่วนมากอะฮอร์โมนน้ำดำเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของกากน้ำตาลนะส่วนใหญ่นะครับ กากน้ำตาลเนี่ยเวลาเรามาฉีดพ่นต้นทุเรียนอะเปลือกทุเรียนเขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับเปลือกเขาจะหนาใช่ไหม คล้ายๆกับต้นมะขามครับ แต่ว่าความหนาของเปลือกทุเรียนเนี่ยถ้ามี เชื้อรามีกากน้ำตาลอะ เข้าไปหมักหมมนานๆเข้า มันก็จะทำให้เกิดเชื้อรา เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเชื้อราเนี่ยอาหารของเชื้อราก็คือน้ำตาลแล้วก็ความชื้น ถ้ามีสองอย่างนี้ในปริมาณที่พอเหมาะ เชื้อราก็เกิด พอเชื้อราเกิดนะครับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับลำต้นก็จะ แฉะๆอย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ย เนี่ยถ้าเราไม่รักษา ผลที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทำให้ต้นทุเรียนเราตาย นั้นเราก็ต้องรักษาเนี่ย อันนี้ใช่ไหม ต้นเน่ารากเน่าเน่าคอดินอันนี้คือไฟทอปเทอร่าทั้งนั้นครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ขูดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหม นี่บริเวณที่ไม่เป็นนะครับพอเราขูดไปเนื้อทุเรียนก็จะเป็น สีขาวใช่ไหมแต่พอเราอันส่วนที่เป็นที่เราขูดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีอาการเปียกแล้วก็ช้ำน้ำ เห็นไหมครับ เนี่ย ยาที่เราใช้อ่ะเวลาเราใช้ยา มันก็เป็นยาพวกกันเชื้อราไฟทอปเทอร่า ก็แตกต่างกันตามชื่อทางการค้าแต่ว่า ตัวยาสำคัญจริงๆนะ ก็คือเราไปบอกร้านขายยานะครับว่าซื้อยา กันเชื้อราไฟทอปเทอร่าเขาก็จะจัดมาให้เรา เนี่ยมาดู เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่รักษาเนี่ยอาการแย่เลยทุเรียน ช่วงนี้ยิ่งทุเรียนติดดอกด้วย เรากำลังจะได้ผลผลิต ต้องรักษานะครับ ถ้าสวนไหนพื้นที่ไหนมีความชื้นสูง คือมีฝนตกปริมาณที่เยอะ เราก็ต้องดูแลเรื่องพื้นดิน ต้องเนี่ยครับพื้นดินต้องสวนต้องโล่งเลย จะปล่อยให้ทึบไม่ได้ เห็นไหมครับ ถ้าสวนทึบเราปลูกทุเรียนที่เกินไปเงี้ย มันก็ สวนมันก็ทึบแสงแดดเข้าไม่ถึง พอแสงแดดเข้าไม่ถึงอ่ะ แล้วเราใช้ฮอร์โมนเป็นตัวหลักด้วยแล้วก็ เจ๊งครับ เราต้องมาเสียค่ารักษา นี่ขนาดสวนโป่งนะฮะ ขนาดสวนโล่งนะใช่ไหม อาการยังแบบนี้นะครับ เนี่ย ยามันก็ทาไปมันก็เป็นสีชมพู เวลายาเป็นสีชมพูเนี่ยเขาก็เลยเรียกว่า ราสีชมพูแต่จริงๆชื่อรามันไม่ใช่สีชมพูหรอก มันเป็นชื่อเรียก เพราะว่าเราใช้ยา เนี่ยเราขูด ให้มันกว้างๆเลยใช่ไหม เราจะเห็นส่วนที่มันเป็น เนี่ย ถึงรากแล้วครับ เนี่ยอันตรายมาก คลิปก่อนเนี่ยผมก็ทำให้ดู ผมก็ถ่ายให้ดูเรื่องดอกทุเรียนนะ อันเนี้ยคลิปนี้ ก็มาดูการรักษา ไฟทอปเทอร่า แรกว่าจะให้ดู วิธีการแต่งดอกทุเรียน แต่นี้เผอิญมาเจออันนี้ก่อน ก็ทำคลิปนี้ให้ดูก่อน story ของทุเรียนนั้นมีเยอะครับ มีตั้งแต่การปลูกทุเรียน ซึ่งการปลูกทุเรียนแล้วไม่ยากหรอก แต่หลังจากปลูกแล้วเนี่ยเราต้องดูแลและรักษานะ นี่เราขูดได้พอประมาณ โอเค มาแล้วก็ทายากัน ครับผมทายาให้ดู ยาทาไปเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองยา เรากลัวเปลืองยาเราก็ มาเสีย ค่ารักษาหลายรอบ รักษาบ่อยๆมันก็เปลืองมากเข้าไปอีก เอารักษา ทีเดียวไปเลย นี่ นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องนายตัวดี channel หรือเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็นายตัวดี The Family ก็ขอบคุณที่ทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็เนี่ย ครอบครัวนายตัวดี ก็จะมี story ทุเรียนแล้วก็ผลไม้ ต่างๆใน จังหวัดจันทบุรี เท่าที่พอจะทำคลิปได้นะครับ แต่โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นทุเรียนเป็นเงาะมังคุด มีคลิปสละก็มีสละก็เคยทำไปทิ้งแล้ว แต่ช่วงนี้ จะเป็นหน้าทุเรียนผมก็จะทำคลิปทุเรียนก่อน งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด Subscribe ก็ รบกวนช่วยกดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ เนี่ยได้ไฟท็อปเทอร่า ราสีชมพูเห็นไหม พอเราทาไปปุ๊บแหมต้นไม้เราสวยเลยเห็นไหมครับ เป็นสีชมพูเลย แจ๋วไหมครับสวยเลยเหมือนว่าเราเอาต้นไม้มาทาสี แต่ส่วนไหนที่ต้องการทาสีอย่างเงี้ยบอกได้นะครับติดต่อมาเลยผมทาให้ได้เลย แต่ไปไกลมากก็ไม่ไหวแล้วครับ เนี่ยเพื่อความสวยงามของต้นไม้เราก็จับมาทาสี อย่างนี้นะครับ เสร็จไปหนึ่งต้น โอเคครับ คลิปนี้ก็ เจอกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อๆไป วันนี้ก็ได้ความรู้ไปหนึ่งอย่างเรื่องไฟทอปเทอร่า หรือที่เรียกว่าราสีชมพู รักษาอาการรากเน่า ต้นเน่า เน่าคอดิน อันนี้เป็นการทายานะครับ จริงๆแล้วไฟทอปเทอร่ามียาพ่นก็มีนะครับ ใช้ฉีดต้น นี่คือบาดแผลร่องรอยที่รักษาไว้เห็นไหม เนี่ยเสียหายหนักเลยนะครับ นี่ ทำไมรักษาเนี่ย ปล่อยปละละเลยไม่ได้เลยมาทุเรียน เสียหายเยอะเนี่ยนะกิ่งนี้เป็นแล้วนี่ โอ้กิ่งนี้ต้องตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวดูอาการนี่มันเดี๋ยว โอเคครับ งั้นก็รบกวนอีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นายตัวดี channel และเฟซ แฟนเพจ Facebook ก็นายตัวดี The Family โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ